มาพบพ้อกับเพียรกินแซ่บอีกเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้อุ้ยคิดอยากก๋วยเตี๋ยวพ่อแม่พี่น้องค่ะพริกใส่เข้าไปอย่าว่าให้ข่อยเด้อข่อยมักเผ็ด น้ำตาล ใส่เข้าไปว้ายคือโพดโพแท้พ่อแม่พี่น้อง อืม อันนี้ใส่เข้าไป อืมอุ้ย อันนี้สั้นคือรอยน้ำผิดองค์โดงพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม คิดอยากว่าท่านได้กินข้าวแต่เช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเหีย เหียใส่อีหลาบ่ล่ะ มาเด้อจ้ะมากินในอีหลาแซ่บๆอืมอย่าว่าให้ข่อยเด้อข่อยว่าง มองว่างข่อยก็เท่ๆมาลองซิมเบิ่งอุ้ยเป็นตาแซ่บ อืมบ่ค่อยนัว ลืมน้ำส้มนะคะลืมใส่น้ำส้มค่ะ ปากกัดเอาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อืมแต่แซ่บค่ะ อืมค่ะแซ่บมาเด้อมากินนำกันค่ะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ดี มากินก๋วยเตี๋ยวในอีหล่าแซ่บว้ายเฮียเพิ่ม อืมแซ่บครับ อืม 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 แซ่บ แซ่บอยู่จ้ะ ขออนุญาต อืม หมักถั่วฝักยาว ตอนตับเพื่อนพี่น้องค่ะ อืม เปิดน้ำทุเรียนเพื่อนพี่น้องค่ะ ขออนุญาตด้วยจ้ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมันเป็นบทจวด อืม แซ่บ อืมถั่วเนาะ อืม อืม ผัก หิวแรงพ่อแม่พี่น้องคะ บ่ทันได้กินข้าวเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดงาน มื้อเช้านี้ลูกค้า ไปเฮ็ดอาหารเช้าให้ลูกค้าค่ะเฮ็ดข้าวต้ม ไปตีห้าค่ะ มื้อนี้ก็บ่ายละ อืม อืม <coughs> แซ่บแรง อืม บักม่วงอีหล่าพ่อแม่พี่น้องคะกำลังติด บักม่วงเอิกหล่องค่ะ เอิ้นคือกันอยู่บ่ทางพู้น อีหล่าเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าบักม่วงเอิกหล่องบ่ อีหล่าเอิ้นบ่ถูก หิวข้าว หิวข้าวเว้าก็บ่ถูกพ่อแม่พี่น้องคะ อืม หิวแรง อืม อืม มื้อแลงก็สิไปกู้ผ้าอีกพ่อแม่พี่น้อง ตากผ้าไว้อยู่รีสอร์ท อืม ก็ เอามือยุบเอาอย่าว่าให้อีหล่าเด้อ ส้อมบ่ได้เอามาพ่อแม่พี่น้องคะ ลืมส้อมเอาแต่ช้อนมา อื้อหือ ปรุงกินตำ อืม อืม ครับ อืม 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 แซ่บแรงพ่อแม่พี่น้องคะ อืม เบิดเลยพ่อแม่พี่น้องคะ แซ่บหลายหิวข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โพดโพบักโมบักแตง คลิปนี้อีหล่าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามอีหล่าเด้อจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย